ทำโรงทานตั้งแต่กลางวันแล้วค่ะ ยี่หว่ากินนมอะไร เอ็นฟาแลกป่ะค่ะ กระป๋องสีม่วงอะเอ็นฟาค่ะ สั่งเป็นลังมันถูกกว่า ลังหนึ่งมันได้6กระป๋อง เออขวัญว่าจะให้พี่จุ๊บสั่งเป็นลังให้ ก็ซื้อมากระป๋องเดียวยี่หว่ากินแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด เลยกะว่าสงสัยต้องซื้อเป็นลังแล้วแหละ ถูกกว่า200 300ก็ยังดีอะเนาะยังดีกว่าแบบ กินนมแม่ด้วยค่ะ กินนมขวัญด้วย แต่แบบบางทีขวัญปั๊มไม่ทันไงบางทีมางานอะไรเงี้ยก็ต้องชง ใช่ค่ะ กินนมขวัญด้วย นมแม่ด้วย นมชงด้วยผสม เอาที่แบบสะดวกอ่ะบางทีปั๊มไม่ทันเพราะว่าขวัญไม่มีสต็อกเลยอ่ะ ปั๊มปุ๊บแล้วให้ยี่หวากินปั๊มแล้วให้ยี่หวากินไง มันไม่มีเยอะขนาดนั้นนะคะ ยี่หวากินเก่งอ่ะ โอ้พี่ยาวันนี้ตอนไหว้ครูขวัญ ไม่ได้มา อะไรพี่หนึ่ง อีหยังเหรอ ว้า นั่น
ลูกลิเกก็ต้องใส่ชุดลิเก
ไปหาดิ แม่มันอุ้มอยู่
เอาเดี๋ยวเขา ลูกลิเกก็ต้องใส่ชุดลิเก
นี่ มาอีกแล้วชุดยี่หวา
โชว์มากเดี๋ยวก็ปิวอีก
โอ้โห
อยากเป็นเจ้าหญิงหรือเปล่า
อันนี้ต้องกี่ขวบอ่ะ
3 เดือน
3 เดือนเหรอพี่ ดูตัวหลานพี่น่ะ ดูตัวหลานพี่ใส่ได้เมื่อไหร่
ก็เก็บไว้ไง
ค่ะ ได้ เอาเยอะเอาเยอะ มาแล้วนุ่น อุ้มลูกแล้วไม่หนีอุ้มลูกเยอะ
มันน่าจะ3 เดือนแหละ
โอเค
เพราะว่าเซตแรกซื้อไปแล้วไง
เดี๋ยวให้ได้เห็นเรื่อยๆเช็ครับ
เอาที่นอนมาป่ะ
ใช่เอามา ขอเอามา